เนี่ยเดินมาทางนี้นะซื้อน้ำมาเลย ได้ใช่ไหมลูก เอาน้ำมามาน้ำโค้กเลยปะ เอาโค้กแก้วนึง
น้องน้ำอะไรอ่ะ
เลือกก่อนนะคะ
ตามเท่าไหร่กับตา ยี่สิบเลยนะ ไม่ของหนูเหรียญอะไร
ของพี่รวมกับอันนี้เท่าไหร่คะ
ได้ค่ะเป็นทั้งหมดสามสิบบาทค่ะเดี๋ยวขนมใส่ถุงให้นะคะ สามสิบห้าบาทไฮโดจะสามสิบนะคะอันนี้ห้าบาทอันนี้สามสิบเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้ไหมคะ
ถือเลยลูก
ใส่ถุงไหมคะขนม
เอาน้ำเปล่าค่ะ
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะน้ำเปล่ากี่ขวดครับ
หนึ่งขวด
ได้เลยครับน้ำเปล่าแช่เย็นหนึ่ง อันนี้ขนมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สิบบาทเหมือนเดิม
สามสิบค่ะขอบคุณค่ะ
ของกล้องเหรอ
เลือกก่อนนะจ๊ะหากสิ่งไหนไม่เจอถามได้นะ ของพี่ห้าบาทครับ ขอบคุณค่ะ อะไรดีคะ
ซื้อเข็มฉีดยาแม่เขาด้วยว่ามันมีอันเดียวตีกัน
เดี๋ยวตีกันใช่ไหม
ยังไม่มา
ยังไม่มามามาแค่ไม่กี่กล่องเอง
อันนี้ใส่รวมไหมพี่
รวมได้เลย
เอารวมให้นะ
ขนมห้าบาทหมดเลยนะแก้วละสิบบาท ขนมกี่ชิ้น
หกแปดหกแปดชิ้น
สี่สิบหกสิบบาทค่ะ ไอ้หกมีไทยด้วยอีกหนึ่งเป็นแปดสิบ
น้องถือน้ำน้องดิทำไม การบ้านเยอะเออเดี๋ยวบอกครู
ยี่สิบบาทค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะมีแฮมกับหัว โทรมาเหมือนรู้
ขอบคุณค่ะ โหเด็กๆ
ขอเชิญชวน วันที่ สิบสองธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปณที่ทำการชุมชนดอนทราย
ห้าบาทเลยนะคะ
จะทำโครงสนับสนุนการจัดทำแผนชุมชน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเชิญชวน ชาวชุมชนดอนทราย ร่วมจัดทำแผนชุมชน
ยี่สิบบาท
ในวันที่
ขอบคุณค่ะ
สองธันวา